เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยที่ต้องเกิดการสูญเสียครั้งสำคัญอีกครั้ง เมื่อผดุงหน่องพงได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แจ้งข่าวการจากไปของนักแสดงรุ่นใหญ่ สีดาพัวพิมล พร้อมข้อความสุดเศร้า ขอให้แม่สีดาไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์นะครับ แม่เป็นแม่พระสำหรับผม สร้างความเศร้าให้กับแฟนๆเป็นจำนวนมาก ทางด้านต่ายสายธารนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เช่นกันว่า ขอโทษนะออฟ ต่ายดูแลแม่ออฟได้เท่านี้จริงๆ ฝากออฟดูแลแม่ต่อนะ แม่สีดานะคะ ได้กลับมาเล่นภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ โดยภาพยนตร์เรื่องแดนสาปและวิมานหนามของค่าย จี ดี เอช ซึ่งเมื่อวันที่ ห้า มีนาที่ผ่านมานะคะ แม่สีดาเพิ่งได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงแห่งปีจากภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามของ จี ดี เอช ทางเรานะคะ ล้อมวงเล่าข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพัวพิมลด้วยนะคะ